อ่ะกลับมากันต่อคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเผือกค่ะเรื่องราวนี้นะคะก็ คนคนนี้ก็ออกมาชี้แจงว่าอย่าเหยียดกันเลยนะคะสำหรับคุณโอ๊ต ปราโมทย์เองเนี่ยก็คือเจ้าตัวเนี่ยก็ไปถ่ายเขาเรียกว่าถ่ายรวมรูปกับหนุ่มๆคนอื่นเลยนี่เป็นหน้านี้
มันคอนเซปต์อะไรอะคอนเซปต์
ฮะ คนหล่อขอทำด
คนอะไรนะ
ี คนหล่อขอทำดีไปถ่ายแบบขึ้นปกสุดสัปดาห์
คนอะไรนะ ไม่คนอะไรนะ
คนหล่อ
คนหล่อเพราะฉะนั้นคนที่ต้องมาถ่ายจะต้อง
ก็ต้องหล่อไงก็แหมพี่เต๋าเอาอีกแล้วคือจะบอกว่าตรงนี้เองเนี่ยคุณแม่
หล่อ <laughs> เฮ้ย สองแถวบนน่ะได้หมดเลย
เฮ้ยก็ได้ทุกคนนะแถวที่3ก็ได้นะ
ไม่ บางคนไม่ได้ <laughs> บางคนไม่ได้อยู่ในจำพวกคนหล่อ
อ่ะคุณแม่เดี๋ยวหนูขอขยายความต่อตรงนี้นิดนึงคือว่าทั้งหมดนี้เขาไปถ่ายปกสุดสัปดาห์การคนหล่อขอคำดีปี 12 ร่วมกับดาราก็มีนักร้องหนุ่มอย่างเนี่ยคุณปั๊บก็ไปเห็นไหมแต่ก็เจอกระแสวิพากษ์วิจารณ์รุนแรงเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะในเพจอวยไส้แตกแหกไส้ฉีกเจ้าตัวเนี่ยนะคะก็ประมาณว่าน้องสกายคือผู้ชนแคมเปญแล้วก็น้องเจเจเข้าห้องดำแล้วโอ๊ต ปราโมทย์คุณหลอกดาวค่ะอะไรประมาณนี้
อืม
เหมือนไว้ให้คิดอะซึ่งล่าสุดเนี่ยคุณโอ๊ต ปราโมทย์เนี่ยเขาก็เลยออกมาเปิดใจเขาบอกนะคะว่าผมไม่หล่อแล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองหล่อแต่ผมแค่อยากทำดีให้คนอื่นบ้างเท่านั้นอย่าเหยียดกันเลยมีแฮชแท็กด้วยงานนี้หลายๆคนเขาก็เลยเข้าไปให้กำลังใจคุณโอ๊ตค่ะแฟนคลับรายหนึ่งเนี่ยบอกนะคะว่ายิ่งอ่านคอมเมนต์ใน IG นะโอ้โหแต่ละคอมเมนต์คือเพียแต่คุณโอ๊ตเขาก็มาตอบกลับนะบอกว่าใน IG เนี่ยมาแซวแล้วก็โอเคตลกน่ารักแต่ในเพจเนี้ยจุดๆอารมณ์เหมือนคืออะไรอ่ะ นี่ไงคือเห็นไหมภาพเขาเนี่ยเขาแคปคุณปราโมทมาคนเดียวโดยเฉพาะเลย อารมณ์จะหาว่าเขาหน้าตาไม่ดีหรอว่าเป็นคุณแม่ หรือว่ายังไง
คือการถ่ายแบบเนี่ย <coughs> มันต้องมีคอนเซปต์เนาะ
คุณแม่เจ็บคอเหรอ
เปล่า มันต้องมีคอนเซปต์ไง มันต้องมีคอนเซปต์ที่ไปในทิศทางเดียวกัน
เขาก็มีคอนเซ็ปต์เขาก็ชัดอยู่ชื่อเขาก็บอกคนหล่อขอทำดี
แล้วมึงดูสิหัวนะใคร <laughs> ข้างใคร <laughs> หล่อหมด <laughs> มันเกิดการเปรียบเทียบไหมลูก มันเกิดการเปรียบเทียบ นะฮะ มันเกิดการเปรียบเทียบไหมฮะ
แต่ละคนนี่หน้าแบบนะ
หล่อหมดเลยอ่ะคนแรกใครอ่ะข้างบนสุดอ่ะใครนะ
คุณชอนไง
ชอนคนที่สองเป๊กใช่ไหม
คุณเป๊กใช
คนที่สามใค่รอ่ะ
คนที่3เดี๋ยวนะ
อี
เดี๋ยวนะชื่ออะไรติดปลายจมูกเจม
คนที่สี่หล่อมาก คนที่
คนที่4เจม
หล่อมาก
คือถ้าไล่เรียงกันเนี่ย
เดี๋ยวทีละคนคนที่สี่หล่อมากคนที่สองโคตรไอคนต่อจากคนที่สี่อ่ะโคตรหล่อเลยพี่จะดูจากจมูกกับโครงหน้านะ คนที่ห้านี่ก็ถือว่าหล่อแบบคนที่หกนี่เห็นเบื่อเบื่อแล้ว
คนเดียว
คนที่7นี้ก็น่ารัก
คุณเกรซไงคนที่7แถว2ใช่ไหม
บอยก็เราก็เบื่อแล้ว
เจมส์จีคุณบอย
เนมปากกานะโอเคไม่ใส่แว่นไปอ่ะ
เป็นสไตล์เขา
คนนี้หล่อ นี่ก็หล่อ
อ่ะคุณปั๊บ
ปั๊บเขาเราเห็นเขาจนเบื่อแล้วพี่ก็เลยไม่ค่อยตื่นเต้นแล้วเราจาก
คุณต่อคุณต่อ
ต่อเหรอ
ต่อต่อ
อ๋อน้องต่อเหรออุ้ยหล่อจัง
ต่อใช่
แล้วก็คนนั้นก็ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ ถัดเนี่ยคนนี้หล่อมาก
คนไหนอื่นชี้เนี่ยคนไหน
<coughs> คนนี้
น่าจะคมๆหน่อย
คือบางทีมันต้องดูคอนเซปต์ด้วยเนาะ ถ้าโทษโอ๊ตก็ไม่ได้หรอก
แล้วจะต้องโทษใคร
ต้องโทษคนที่เรียกมาถ่ายอ่ะ
เขาก็มีสไตล์ของเขามีอะไรของเขาสไตล์
โทษโอ๊ตไม่ได้หรอก โทษโอ๊ตไม่ได้ ต้องโทษคนที่เรียกมาถ่าย เพราะ 99% มันหล่อหมดเลยไง มันเป็นไม่ใช่หล่อธรรมดามันเป็นหล่อเลเวลสูงหมดอ่ะ
แต่การทำความดีที่บอกว่าหล่อเนี่ยอาจจะหล่อด้วยการทำความดีอาจจะไม่ได้หล่อที่
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
เขาอาจจะดูอย่างนั้นหรือเปล่าคุณแม่
แล้วก่อนหน้านี้ล่ะ
ฮะ
ก็เพิ่งทิ้งแฟนมาไม่ใช่เหรอหล่อมาก
เปลี่ยนข่าวค่ะทุกคนค่ะไปดูนี่ปิดตำนานคุณแอดดี้วีรศักดิ์นะคะเจ้าตัวก็ทำงานอยู่ช่อง7มานานละล่าสุดตอนนี้
ฮะ เขาเป็นน้องของคุณพิษณุ นะนินกลัดเป็นพี่น้องกันแล้วก็รักกีฬานะฮะ
โอ้ยทั้งคู่ก็อยู่ช่อง7กันอะแต่จะบอกว่าตอนนี้คุณแอดดี้เองเนี่ยอำลาช่อง7แล้วแล้วก็ไปเป็นฟรีแลนซ์อยู่ช่องไหนรู้ไหม PPTV
ไม่แปลกใจค่ะ
ไม่แปลกใจ
เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณพลากรก็อยู่ PPTV ก็ไปกันหมดเขาก็ดึงกันไปนั่นแหละก็เรียกว่าภาวะสมองไหล
คือจะบอกอย่างนี้คุณแม่หลายคนเนี่ยเขาสงสัยในการแข่งขันฟุตบอลทีมชาติไทยกับอินเดียถ่ายทอดสดช่อง7สีเนี่ยไม่มีเสียงคือไร้เสียงของคุณแอดดี้ที่มาทำหน้าที่บรรยายแล้วกระแสข่าวเนี่ยนะคะมาตามมานะคะว่า เจ้าตัวนะเจอพลังดูดจากทีวีช่องคู่แข่งล่าสุดเขาก็เลยออกมาบอกค่ะว่าได้ออกมาจากช่อง7แล้วแล้วก็ไปร่วมงานกับช่อง PPTV โดยตอนที่อยู่กับช่อง7เนี่ยอยู่ในลักษณะสัญญาใจนะเป็นสัญญาใจมากว่า30 ปีเลยประกอบกับช่วงนี้ช่อง7เนี่ยข่าวกีฬาน้อยลง
อืม อืม
ก่อนย้ายมาทำ PPTV เป็นฟรีแลนซ์ซึ่งเขาบอกว่าการย้ายมาครั้งนี้เนี่ยรายการกิ๊กดูสงครามเพลงเนี่ยเขาก็มาเป็นส่วนหนึ่งก็คือย้ายมาทำ PPTV ด้วยไงแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวของเขาเนี่ยไม่ได้แบบว่ามันเกิดขึ้นคนละช่วงกับตอนที่กิ๊กดูเป็นข่าว
ไม่เกี่ยวหรอกมันเป็นสภาวะสมองไหลค่ะ นะฮะแค่นั้นจบ เพราะว่า ผู้บริหารอีกท่านหนึ่งเนี่ยซึ่งก็อยู่ในช่องเจ็ดมาอย่างยาวนานมากอย่างคุณ พี่หน่องพารากรเนี่ยก็ไปอยู่ PPTV
อืม
ปุ๊กลุกก็ไปเห็นไหมล่ะ
อืม
อันนี้ก็พี่แอดดี้ก็ไปด้วยก็เป็นเรื่องปกติฮะ
อืม
ในวงการเรามันก็มีอย่างนี้ล่ะเป็นเรื่องปกตินะฮะไปอยู่ช่องนั้นย้ายไปช่องนี้แล้วก็กลับไปอยู่ช่องเดิมแล้วก็สุดท้ายก็ยังเป็นครอบครัวเดียวกันนะฮะไม่เป็นไรฮะนะฮะ
อืมอืม
อ่ะมาคนนี้หายไปอ๋อน้องเอ็มน้องเอ็มทำไมอ่ะ
หืม
น้องเอ็มบุษราคำ
คุณเอ็มบุษราคำห่วงลูกแต่ก็ออกมาชี้แจงตรงๆว่าเขาเนี่ยไม่ได้ดัดจริตที่แบบว่า ไม่อยากให้ใครเนี่ยจับลูกเขาอะไรแบบนี้ นะคะอ่ะไปขยายความเรื่องนี้กันหน่อยละกันคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็รักลูกกันทุกคนจริงไหมล่ะเขาก็เลยออกมาโพสต์ภาพคือโพสต์ภาพเนี่ยน้องนาฬิกาตอนนั้นเนี่ยดื่มนมอยู่
อืม อืม
ดื่มนมแม่แล้วก็พูดถึงข้อดีของการเลี้ยงลูกด้วยนมถือว่าช่วยคุ้มกันภูมิคุ้มกันอะไรแบบนี้แต่ว่านอกจากนี้เนี่ยเขาพูดถึงสาเหตุที่ไม่ค่อยอยากจะให้ใครคนแปลกหน้าจับมือลูกเขาสักเท่าไหร่นะคะเวลาพาลูกเนี่ยออกไปนอกบ้านเพราะเขาเป็นห่วงเรื่องความสะอาดไงกลัวติดเชื้อโรค
ฮะ อ๋อฮะ
แล้วก็ทำให้น้องเนี่ยป่วยได้เป็นโรคพวกมือเท้าปากอะไรแบบนี้คือเขาโพสต์ข้อความว่าอย่างการดื่มนมเนี่ยนะอิ่มอุ่นทั้งแม่ทั้งลูกเชื่อว่านมแม่เนี่ยเป็นยาวิเศษเป็นภูมิคุ้มกันให้ลูกแล้วก็ในส่วนของตัวน้องลูกสาวเขาเองเนี่ยนะเป็นคนที่ชอบแบบ
อืม
เอามือแบบกินมืออะเข้าปากอะ
ดูดนิ้วดูดนิ้วอืม
เขาก็เลยแบบว่าถ้าหากว่าใครจะมาจับอะคือก็จับได้แหละแต่ก็จะรู้สึกแบบเอ๊ะนิดนึงไงเช็ดหน้าเช็ดมือ
อ๋อต้องระวังไงเพราะเดี๋ยวมันเด็กมันติดเชื้อง่ายไง
แล้วเขาก็บอกนะว่าเด็กที่ป่วยเนี่ยน่าสงสารที่สุดแล้วสมัยนี้เนี่ยเชื้อโรคมันแข็งแรงไงแล้วเขาบอกว่าการที่ลูกเนี่ยไม่ป่วยถือว่าเป็นบุญของพ่อของแม่แล้วนะลูกเนี่ยคือของขวัญไม่ใช่ภาระ
อืม ค่ะนะคะอ่ะอันนี้ป่วยแล้วก็มาที่การเสียชีวิตแล้วกันนะฮะคุณแม่ของคุณนัทมีเรียนะฮะซึ่งป่วยมานานแล้ว
อืม ค่ะ อืม
พี่เต๋าจำได้ว่าป่วยมานานมากแล้วนะฮะแล้วคุณนัทก็ดูแลมาโดยตลอดนะฮะ
อืม
ล่าสุดเสียชีวิตแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะสำหรับกรณีนี้เองเนี่ยนะคะก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยแต่ว่าในส่วนของคุณนัทเนี่ยเขาเนี่ยก็ยังดูแลตามปกติอาบน้ำสระผมเปลี่ยนชุดให้คืออยากจะบอกว่าคุณนัทเนี่ยนะคะเขาออกมาให้สัมภาษณ์กับคุณอ้ำเขาเนี่ยบอกว่าเข้าไปในห้องน้ำอาบน้ำสระผมเลือกเสื้อผ้าให้คุณแม่เป็นอย่างดีซึ่งก็เชื่อว่าท่านไปสบายแล้วไม่มีอะไรให้ต้องเป็นห่วงเพราะว่าใบหน้าของคุณแม่เนี่ยดูแจ่มใสไงเหมือนคนนอนหลับพักผ่อนน่ะ
อืม
แต่ตัวเธอเองก็ทำหน้าที่ลูกให้ดีที่สุดนั่นแหละแล้วเขาก็บอกว่าคือสวดเนี่ยเขาจะสวดทั้งหมด5คืนจนถึงคืนวันเสาร์เลยแล้ววันอาทิตย์ที่13มกราเนี่ยจะเป็นวันฌาปนกิจ
ค่ะ
คุณแม่เนี่ยป่วยมานาน11ปีแล้วเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วก็ติดเชื้อทางเดินปัสสาวะต้องใช้สายเนี่ยเกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะมานานหลายปีไงแต่ก็มีการติดเชื้อทำให้ไข้เนี่ยขึ้นสูงแล้วท่านตอนนี้จากไปอย่างสงบแล้วก่อนหน้านี้มีการคุยวิดีโอคอลหากันด้วยนะตอนนั้นยังเห็นคุณแม่น่ะลืมตาอยู่นิดๆอยู่เลยเหมือนพยายามจะสื่อสารกับเขาไงพอถึงช่วงประมาณ
เห็นไหมล่ะ
ดึกๆอ่ะคุณแม่เนี่ยเขาก็ไม่อยู่แล้วแต่ว่าคุณนัทมีเดียน่ะก็ยังไปหาไปดูแลตามปกติทำนู่นทำนี่ให้แต่ว่าทั้งนี้เนี่ยในเมื่อป่วยนะคุณแม่จินดาเต็งมีสีก็ต้องแสดงความเสียใจด้วย
อืม อืม อืมนะคุณแม่เป็นคนใต้นะครับคนนครศรีธรรมราช
นะคะ อืม
นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะเดี๋ยวช่วงหน้ามีหนังด้วยเฟรดดี้นะนิ้วเขมือบนะเฟรดดี้ครูเกอร์นะฮะใครที่เกิดทันยุคประมาณ
ใช่ อืม
80 90 นะฮะจะได้ดูตลอดเลยนะว่าเฟรดดี้ครูเกอร์น่ากลัวขนาดไหนนะเขาจะกลับมาอีกแล้วนะฮะจะกลับมาพร้อมกับอะไรต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
อืม อืม ค่ะ